ออมสินร่วมปลูกฝังการออม ร่วมเป็นหนึ่งในงานตลาดคลองผดุงกรุงเกษม นายชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเผยว่า งานตลาดคลองผดุงกรุงเกษมที่จัดขึ้นภายใต้ชื่องาน คลังพัฒนาชาติ ตลาดคลองผดุงสร้างชีวิต เสริมสร้างเศรษฐกิจมั่นคง ธนาคารออมสินได้นำร้านค้าที่เป็นลูกค้าของธนาคารกว่า หนึ่งร้อยสอง ร้าน มาร่วมจำหน่ายสินค้าภายในงาน เพื่อเป็นการสร้างรายได้แก่ผู้ประกอบการตามนโยบายของรัฐบาล
ธนาคารออมสินก็ได้มีส่วนร่วมในการนำร้านค้าที่เป็นลูกค้าของธนาคารออมสินเนี่ยมาออกร้าน ซึ่งเรียกว่ากว่าครึ่งหนึ่งของงานนะครับเป็นลูกค้าของธนาคารออมสิน ซึ่งก็จะทำให้ลูกค้าของเราหรือประชาชนที่เป็นเศรษฐกิจฐานรากของเรามีสถานที่ทำมาหากินโดยมีรายได้เพิ่มนะครับ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดได้มาเยี่ยมที่คลองผดุงกรุงเกษมด้วยนะครับ ในเดือนนี้นะครับ
ทั้งนี้งานตลาดคลองผดุงกรุงเกษม คลังพัฒนาชาติ ตลาดคลองผดุงสร้างชีวิต เสริมสร้างเศรษฐกิจมั่นคง จัดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ณ ตลาดคลองผดุงกรุงเกษม ข้างทำเนียบรัฐบาล